สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
ผู้หญิงบางคนแพ้ทางผู้ชายปากหวานพูดเพราะเจ้าคารมแต่รู้ไหมครับว่าผู้ชายปากหวานส่วนใหญ่มักจะเจ้าชู้และไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวผิดกับผู้ชายบางคนที่อาจจะดูนิ่งๆเขินที่จะบอกว่ารักแต่แสดงออกด้วยการกระทำคอยดูแลเอาใจใส่โดยที่คุณไม่รู้ตัวเพราะคนรักจริงเขาไม่ต้องพูดเยอะกันหรอกครับดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 5 วิธีแสดงความรักของผู้ชายมาดนิ่งนำมาให้คุณสาวๆได้ดูกันคุณอาจจะดูไม่ออกว่ามีใครแอบรักคุณอยู่หรือเปล่าไปเช็คพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ข้อที่ 1 แกล้งทำเป็นไม่สนใจแต่ใส่ใจทุกเรื่อง เขามักจะทำให้คุณประหลาดใจอยู่บ่อยๆอย่างเช่นมีขนมหรือของที่คุณอยากได้มาฝากแม้ว่าคุณไม่เคยบอกหรือเรียกร้องว่าคุณชอบไม่ชอบอะไรทำเป็นเมินไม่สนใจแต่แอบมองอยู่นะรู้ไหมครับ ข้อที่ 2 ไม่อยากให้ใครใกล้คุณ พูดง่ายๆก็คือหึงนั่นแหละครับแต่ไม่รู้จะพูดยังไงหากเขามักจะมีอาการแปลกๆหงุดหงิดเวลาผู้ชายคนอื่นเข้ามาใกล้หรือมาสนิทสนมกับคุณเขาจะคอยพูดขัดคอตลอดเวลาแบบนี้อาการมันฟ้องว่าหึงชัวร์ๆเลยล่ะครับ ข้อที่ 3 บอกรักโดยไม่มีคำว่ารัก อย่าน้อยอกน้อยใจหากเขาจะเขินไม่ชอบบอกว่ารักเพราะคนคูลเขาไม่พูดคำว่ารักพร่ำเพรื่อกันหรอกครับมีคำอื่นๆอีกมากมายที่แสดงความรู้สึกดีๆให้กันได้ถ้าฟังดีๆอาจจะลึกซึ้งกินใจมากกว่าคำว่ารักธรรมดาธรรมดาซะอีกครับอย่างเช่นกินยาด้วยนะกลับบ้านดีๆนะหรือเดี๋ยวจะรีบไปหาอะไรทำนองนี้ที่ฟังดูก็รู้ว่าทั้งรักทั้งห่วงนั่นแหละครับ ข้อที่ 4 พยายามทำทุกอย่างให้คุณมีความสุข หากเขารู้ว่าอะไรที่ทำแล้วจะทำให้คุณมีความสุขเขาจะพยายามทำให้คนที่เห็นรอยยิ้มของคุณเป็นเหมือนรอยยิ้มของเขาด้วยถ้าเจอเขาแล้วก็อย่าปล่อยให้หลุดมือไปเชียวนะครับ ข้อที่ 5 พร้อมอยู่เคียงข้างคุณเสมอ เวลาที่คุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากรู้สึกแย่หรือต้องการกำลังใจเขาก็พร้อมที่จะมาอยู่เคียงข้างคุณเสมอคอยปลอบคอยเป็นกำลังใจและจับมือคุณข้ามผ่านทุกอย่างไปด้วยกันคนเราจะรู้ใจกันก็ตอนที่ลำบากนี่แหละครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 5 วิธีแสดงความรักของผู้ชายมาดนิ่ง จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา น่ารักใช่ไหมล่ะครับ ผู้ชายแบบนี้อยากจะมีไว้ครอบครองสักคน คุณเองก็อาจจะเจอเขาคนนั้นแล้วก็เป็นได้ ลองมองรอบๆตัวดูนะครับ ว่าใครที่คอยรักคอยห่วงคุณมากกว่าใคร ก็คนนั้นล่ะครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ